สวัสดีค่ะ ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะคะ ดังนั้นปัญหาเรื่องการสะสมความร้อน ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักส่วนตัว หรืออาคารหลังสวยงามของเรานั้น มีปัญหาที่แก้ไม่ตกเลยค่ะ แต่วันนี้เรามีทางออกให้นะคะ ว่าเราจะช่วยกันแก้ไขปัญหาสะสมความร้อนยังไง ไปชมกันค่ะ การแก้ไขปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนมีหลายวิธีเลยนะคะ การเลือกใช้พื้นของบ้านด้วยกระเบื้อง หินอ่อน หินแกรนิต จะช่วยกักเก็บความเย็นได้ กันสาดจะช่วยลดแสงที่เข้าสู่ตัวบ้าน ช่วยสร้างร่มเงา และเป็นการตกแต่งบ้านให้ดูงดงามอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของม่านกันแดดที่เลือกใช้ ควรเป็นแบบทึบแสงและสามารถกันรังสี ยู วี ได้ แต่ตัวเลือกที่สำคัญที่สามารถป้องกันแสงและความร้อนได้ไปในทีเดียวกัน นั่นก็คือการติดตั้งฟิล์มกรองแสงที่กระจกบ้าน จะช่วยลดปริมาณแสงและความร้อนที่เข้ามาสู่ภายในบ้าน การติดฟิล์มบนกระจกยังถือเป็นวิธีที่ประหยัดงบประมาณ แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ในทีเดียวกันค่ะ เพราะความสุขในทุกพื้นที่เริ่มต้นจากความเย็นสบาย ฟิล์มกันร้อนสำหรับอาคาร Hi-Kool Architecture Window Film เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ฟิล์มกรองแสงสำหรับอาคาร ถือเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการลดความร้อนสะสมที่บ้านของตนเอง หรืออาคารสำนักงานค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจสินค้า หรือว่าต้องการโปรโมชั่นดีๆยังไง อย่าลืมติดต่อมาได้ที่ Hi-Kool Building Film นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามว่าคลิปหน้าเราจะนำเสนอตัวไหน ติดตามชมกันค่ะ